อยู่คนเดียว เลยต้องถ่ายคนเดียว มันก็เลยขัดๆ ขัดๆ ส่งนิด เห็นนะ นี่มือ สมมตินี่แน่นข้างในก็กดมา ลอย นี่ข้างหลังนะนี่ ถังสัมผัส แปรงสัมผัสถังหนักไว้นะ แต่ว่าอะไรข้างหน้ามันเหม็น เพราะว่าแปรงมันจะอยู่แบบเนี้ย นี่ข้างนี้ เอา ถังต่อไปเหลากัน ก็ นี่ เห็นแล้วนะ